พามาดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะที่ตลาดนาเกลือค่ะ มื้อนี้พี่น้องค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาน้องฟ้ามาปั่นจักรยานค่ะ แล้วก็พาคุณตาคุณยายมาเที่ยวตลาดอาหารทะเลสดด้วยค่ะ คุณตาคุณยายโบกมือหน่อย <laughs> คุณเด๋โอ้ยกอดกัน <laughs> เดี๋ยวหาเด็กๆก่อนมาแล้วค่ะ
คุณพระอาทิตย์งามดิ
เด็กๆค่ะ มาแล้วค่ะ เด็กๆโบกมือหน่อย
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
อู้เรื่องฟ้าจ้ะปั่นจักรยาน ไปเลยค่ะ
คือดอกตาอะไร เพียไปตู้เย็นข้างหลัง
ไปเลยลูก ค่อยๆนะคะ
ตาว่าคือบอกมาให้น้ำแม่พะนะ
ปั่น ตาก็บอก
เอาคันใหญ่แล้วมารู้นะจอยเอาคันสมให้แล้วคันใหญ่นะสมมันแล้วขี่ดีกว่ารถยางตัวขี่เป็นบ่ล่ะตา
ตาปั่นจักรยานมาเลย จ้ะ ไปลูก ค่ะ อ้อมไปทางไหนคะ ปั่นดีๆนะคะลูกจ้า ปั่นไปเลย จ้า บ๊ายบายค่ะ จ้า บ๊ายบายค่ะ ออกกำลังกายก่อนนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะ <laughs>
ไปมาตาย่างทะเลนะ
ไปแล้วพี่น้อง